สวัสดีครับ อยู่ผมBossPCครับสำหรับวันนี้ครับ 27,900 ครับ ราคาเฉพาะตัวเครื่องไม่รวมหน้าจอครับผม แล้วก็ถ้าราคาพร้อมจออยู่ที่เท่าไหร่วะ 33190 33190 ก็คือราคาพร้อมหน้าจอ 24 นิ้ว Acer IPS ระบบถนอมสายตานะครับ 75 Hz Full HD ไร้ขอบนะครับผม detail ของเครื่องนี้กันก่อนนะครับ 27,900 นะครับ เคสก่อนเป็นของ Tsunami K1 ด้านในก็จะเป็นอย่างนี้ พัดลมบน 2 ตัว สเปคในเครื่องครับ นี่ครับ i5 10400F 6 core 12 thread Turbo 4.4 แล้วก็แรมเนี่ยเป็น 16 GB DDR4 bus 3200 อันนี้ใส่เป็น SADAC M.2 เป็น 256 GB ครับ อยู่ตรงนี้ครับ สีแดงๆ การ์ดจอครับ เป็น GTX 1660 Super 6 GB GDDR6 2 พัดลมสวยๆ แบบนี้นะครับ power supply หรือว่า PSU นั่นเองนะครับ 600 วัตต์ Sigma Tech ครับ ทุกอย่างของใหม่ทั้งหมดประกัน 3 ปี เกมแรกเลยครับ Call of Duty Warzone ปรับ setting ยังไงอะไรยังไงมาดูกันครับ ปรับเป็น High ทั้งหมดอันนี้คือสุดทุกอย่างนะครับ ไอ้ Disable ไปเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องใช้มันนะครับผม มันสุดแค่ High นะ ไม่มี Ultra นะครับ เกมนี้ผมย้ำอีกรอบนะฮะแรมกินอยู่เกือบเกือบ 12 จิกครับ ตอนนี้ การ์ดจอเอ้ย CPU ใช้งานน้อยมากเลยนะ ประมาณ 30-40%แค่นั้นเอง การ์ดจอก็ทำงานเต็มที่ครับ 98%อุณหภูมิการ์ดอยู่ที่ 65 อุณหภูมิ CPU อยู่ที่ประมาณ 60 ซื้อคอมผมมาคุณทำประกันไว้ด้วยนะ ระวังหัวแตกนะครับ เอ้า มาตอนไหนเนี่ย โอ้ เกรียนเกิน ลงมาปุ๊บโดนกระทืบหน้าเลยกู มาครับ มาครับ เฮ้ย แต่100เฟรมนี่ก็ดูดีแล้วนะ ดูดีแล้วครับคุณผู้ชม เผลอๆเล่นไปด้วย stream ไปด้วยปรับค่านี้เล่นได้เลยครับ พิจารณาดูครับ มีร่วงๆไป 70-80 เฟรมบ้างครับ ตามเหลี่ยมครับ ตามเหลี่ยม ตามจังหวะครับ โอ๊ย แม่งตรงไหนยิงวะ Warzone ประมาณนี้ก็ไปพิจารณาดูแล้วกันนี่ครับ เรามาดู setting ครับสำหรับ FiveM ครับ 1920 คูณ 1080 ครับ Very High ทั้งหมดครับ ไม่เหลือครับ Very High ทั้งหมดครับ กี่เฟรมไปดูกันครับ 140 เฟรมครับ โดยประมาณครับ 150 กว่าเฟรมครับ อ้าว อ้าว มึงแทงกูก่อนนะ กูไม่ได้เลี้ยงก่อนนะไอ้หนุ่มหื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 มอย่า มามงมาหมัดอะไรหืมปาดหน้าไปที อย่างโหดนะครับ อย่างตึง ผมอะอย่างตึง นี่เอาแค่ปั๊บ ฟาดหน้า หลบ ปั๊บ แทงสอง หลบอีก แทงสาม แทงสี่ ปั๊มยา โอ้โห ไม้แม่งตึงว่ะ อ่ะ โอเค ก็FiveM ประมาณนี้ แรมกิน 11 จิก โดยประมาณ frame rate 140 ถึง 160 เฟรมนะครับ สบายมากอยู่แล้วครับ Player No Battleground ครับ หรือว่า PUBG นั่นเองครับ คุณผู้ชมครับ ไหนดี PUBG ปรับ Ultra ทั้งหมดครับ 1920คูณ1080 ครับ ไป 80 80 เฟรม โอ้โห แม่งเยอะจัด Ultra ครับ ผมขอไม่ปรับค่าอื่นเล่นแล้วกันครับเกมนี้ อ่ะเดี๋ยวลองฟ้ากับเหวให้ดู Ultra ประมาณ100เฟรมใช่ป่ะ เดี๋ยวลอง very low ให้ดูครับ ต่ำมากทั้งหมดครับ อันนี้คือ very low ทั้งหมดครับ very low ทั้งหมดก็150กว่าเฟรม คือ Ultra มัน feel มันโอเคกว่า หมายถึง frame rate นะ แต่เรื่องของภาพก็แล้วแต่ครับ ลองไปปรับไปเล่นกันดูครับ ใครยิงวะ เรียบร้อยฮะ จบครับ นี่ฮะ พอ BossPC โอ้ ไม่มีผมเนี่ยแพ้ไปแล้ว ต่อไปไป test เกม Forza ไป Forza Horizon โอเค เฟรมมาแล้ว ที่มาดูการตั้งค่าครับ เกมนี้ครับ preset ผมขอเป็น Ultra ทั้งหมดแล้วกัน แล้วก็ save เดี๋ยวไปลองแข่งดูครับ อันนี้คือปรับเป็น Ultra ทั้งหมดเดี๋ยวให้ดู setting นะ ให้ดู setting อีกรอบหนึ่งนะครับ เป็น Ultra นะครับ 1920 คูณ 1080เหนื่อยเกิน เบียดแม่งตกเขาแล้วขี่นะพวกนี้140กว่าเฟรมครับ preset เป็น Ultra นะ โอ้ ไม่มันไม่เลี้ยววะ จูนรถไงวะเนี่ย เรียบร้อยโดนรถปัญญาอ่อนแซงสกรรมนะครับ ก่อนที่เราจะเริ่มเล่นกัน ผมต้องบอกก่อนว่าเวลาเรา setting เป็น low ขึ้นเป็น normal ขึ้นเป็น high ค่ามันไม่ไปตามนะ ผมอธิบายก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมไปแถในเกมนะครับ ไม่ใช่นะครับ ค่ามันไม่ไปตาม หรือบางทีอาจจะไปแล้วแต่อารมณ์ของเกม ผมเลยบอกว่าตัวเกมมันยังไม่สมบูรณ์นะครับ ดู option กันครับ เป็น high ทั้งหมด ผมจะยืนเฉยๆตรงนี้ เราลองไล่ทีละค่าครับ ลองเป็น low ดูว่าภาพจะโหลดให้ไหมอ่ะ ภาพโหลดครับ เนี่ยดูจากสีเสื้อมันรู้ไว้ว่าโหลดไม่โหลด อันนี้คือ low ครับ100กว่าเฟรมอ่ะเดี๋ยวลองวิ่งวิ่งลองหันให้ดูฮะปึ๊บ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 เนี่ยครับ มาดู Epic Epic คือสุดของที่สุดของเกมนี้แล้วนะครับ เท่า medium เท่า high เลยครับคุณผู้ชม อันนี้คือค่า Epic นะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่ง ที่สุดแล้วของเกมนี้นะครับ คือค่า Epic ภาพเป็น Full HD ครับ 1920 คูณ 1080 อ่ะ ประมาณนี้สกรรมจบ มาดูกราฟิกเกมนี้ครับ ปรับเป็น High ทั้งหมด สุดทั้งหมดครับเกมนี้ครับ ต้องสุดอยู่แล้วครับ อ่ะ โอเค มาครับ Valo อันนี้คือปรับเป็น High นะครับ ทั้งหมด ทักทายทุกคนครับ Valo 300 เฟรมครับ 30 วิเล่นจริงครับ เดี๋ยวรอดูตอนเล่นจริงเดี๋ยว กูว่าแล้วกูตายเอง โอ้สู้มันไม่ได้เลยว่ะตัวเนี้ย รู้จักไหมปืนพญานาคอะรู้จักไหม ไอจอบหลอย แม่งเข้าหัวทุกเม็ดเลยเฟด ก็ตะกี้คลิกขวาเลย เนี่ยเฟดนี่แม่งโปรว่ะเม็ดเดียวเม็ดเดียวตลอดเลย จบครับ สำหรับวันนี้ก็ 27,900 นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปพิจารณากันดูนะครับ ว่าเหมาะสมแล้วหรือเปล่านะครับ สเปคนี้เล่นได้ขนาดนี้ frame rate แต่ละเกมได้เท่านั้นได้แบบนี้ก็ฝาก BossPC ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ คอมพิวเตอร์นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ รับบัตรเครดิต ประกอบตามงบ บริการหลังการขาย มีแอดมินตอบแชทตั้งแต่ 2 โมงเช้าถึงตี 3เคลมเร็ว 1-2 วันเคลมให้เลย สุดท้ายนี้คิดจะซื้อคอมทั้งทีนะครับดูบริการหลังการขายด้วย เคลมยังไง ตอบแชทยังไง service กี่โมงถึงกี่โมง ก็ลองพิจารณากันดูครับอ่ะโอเค ตามนี้แล้วกันครับ ยินดีให้บริการครับจากร้าน BossPC วันนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับผม